สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันนี้นะครับ วันนี้ครูก็มีการทดลองมาให้นักเรียนดูเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่ครับ วันนี้ครูก็มี สารผสมชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ต้องเขย่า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  เสร็จแล้วนะครับ จะมีแก้วอยู่3ใบนะครับใบที่1นะครับ ครูก็จะเทน้ำตัวนี้ทิ้งไว้ให้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเวลาเทต้องเทผ่านนะครับ เขาเรียกว่าแท่งคนสารนะครับ ใบที่1นี่นะครับ เราจะตั้ง ให้นักเรียนดูนะครับ ประมาณ15นาทีนะครับเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนดูเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ใบที่2ครับ ใบที่2ท่านเรียนสังเกตดีๆนะครับ จะมีผ้าเขาเรียกว่าผ้าขาวบางติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเทสารลงไปนะครับ ให้นักเรียนสังเกตดูเองนะครับ พอก่อนนะครับ นี้มาดูข้างบนผ้าหน่อยนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับหนึ่งครับใบที่3นะครับ อันนี้ต้องใช้อุปกรณ์หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่ากระดาษกรองนะครับ เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ ก็ไว้กรองนั่นแหละครับ ไม่ไว้ก่อนนะครับ ก็ เอาใส่ลงไปในนี้นะครับ
One, jump!
แก้มารอง เทสารลงไปนะครับ มาดูใกล้ๆกันหน่อยนะครับ ทีนี้กลับมาดูแก้วที่1นะครับ ผ่านไป5นาทีนะครับ มาดูแก้วที่1นะครับ หลังจาก10นาทีผ่านไปนะครับ แก้วที่1นะครับ ผ่านไป15นาทีนะครับ นักเรียนดูตรงขอบนี้นะครับ กับน้ำนะครับ แก้วที่3นะครับ เวลาผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนกันหน่อยนะ นี่ครับ มาดูกันครับ เปรียบเทียบกันครับ3แก้วนะครับ แก้วที่1นะครับ แก้วที่2ครับ แก้วที่3นะครับ นี่ครับของขวดใหญ่ครับ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับ การทดลองของเราก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ แต่นะครับเอาเจอคำว่าแต่อีกแล้วนะครับ ครูไม่ได้ให้พวกเราดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะส่งคำถาม ไปในไลน์กลุ่มวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ